สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้น เมื่อคราวที่แล้วนะครับพี่ไว้ได้รีวิวตัวDisney Descendancts นะครับที่ว่าเป็นลูกของเจ้าหญิงแล้วก็ตัวร้ายจากเรื่อง ดิสนีย์นะครับซึ่งวันนี้ก็มีมาเพิ่มอีก 3 ตัวนะครับสำหรับลูกของเจ้าหญิงนั่นเองนะครับ ในคราวที่แล้วเนี่ยพี่ไปได้รีวิวไปนะครับก็จะเป็นตัว ออเดรนะครับเป็นลูกของ Sleeping Beauty นะครับแล้วก็จะมี ลอนนี่นะครับลูกของมู่หลานแล้วก็ตัวเจนนะครับซึ่งเป็นลูกของ Fairy Godmother หรือ นางฟ้าแม่ทูนหัวในซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับซึ่งคราวที่แล้วที่ ไปรีวิวให้ดูกันเนี่ยมันจะเป็นชุด Coronation หรือว่าชุดที่ ไปงานเลี้ยงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเป็นชุด signature หรือชุดที่เขาใส่ในชีวิตประจำวันนั่นเอง มาเริ่มกันที่ตัวเจนก่อนนะครับก็คือเขาก็จะเขียนเลยว่านี่เจนอยู่ใน Orlando Prep นะครับในโรงเรียน Orlando นั่นเองนะครับอันนี้คือหน้าของนักแสดงนะครับ พี่ไปว่าใส่ชุดนี้ดูสวยกว่าชุดนู้นเนาะ แต่ก็คือชุดนู้นมันอลังการชุดนู้นมันสวยแต่ว่าหมายถึงว่าทรงผมในเรื่องนะครับแต่ว่าตัวตุ๊กตาสวยเหมือนกันนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยตัวชุดนะครับก็คือจะเป็นผ้าทั้งหมดเลยยกเว้นตัวโบนะครับจะเป็นพลาสติกเป็นยางแบบนี้แล้วก็มีหนังสือมาให้1เล่มนะครับ น่าจะเป็นหนังสือที่มีความสำคัญอะไรบางอย่างในเรื่องแน่นอนแล้วก็ รองเท้าสวยสีม่วงนะครับเป็นแบบนี้ประดับแบบนี้แล้วก็มีกำไลด้วย ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้น่าจะเป็นแหวน ให้เราใส่นั่นแหละ นี่ต้มหูเป็นแบบนี้นะครับ เจนก็น่าจะเป็น ตัวละครที่มีความสำคัญอะไรบางอย่างด้วยแหละเพราะว่าMaleficent เขาวางแผนมาขโมยไม้เท้าไม้คทาของแม่ของเจนนะครับ โอเคมากันที่ตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้เลยสาวผิวสีนะครับอย่างออเดรนี่เห็นไหมครับชุดเขาสวยมากเลยนะรูปที่เป็นแบบเวอร์ชัน movie ก็สวย นี่ มีแบบว่าที่แบบร้อยสร้อยตรงแบบว่าหน้าผากด้วยนะครับ ชุดเป็นแบบนี้ก็จะเป็นผ้าส่วนตรงเข็มขัดก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้มาพร้อมกับกระเป๋าแล้วก็รองเท้านี่แล้วก็มี กำไลเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะไม่มีแหวนมาให้เหมือนกับตัวเจนนะครับรองเท้าเป็นแบบนี้สีฟ้า นี่ดูกันชัดๆเลย สวยมาก นี่ นี่นะครับ ตัวเป็นข้อเหมือนกันมือของ Descendants สวยนะ มันจะมีเล็บด้วยอ่ะ เนี่ย อ่าฮะโอเคมากันที่ตัวสุดท้ายเลยนั่นก็คือตัวของลอนนี่นะครับ หรือลูกของมูลานนั่นเองนะครับนี่อันนี้คือรูปนักแสดงนะครับ รูปชุดในเรื่อง ชุดก็จะเป็นแบบจีนๆเนาะแต่ว่าเป็นแบบว่า กระโปรงสั้นๆแน่ หน้าเขาก็จะหมวยๆหน่อย นี่อันนี้กระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีใบไผ่นี่ มีกำไลเหมือนกันนะครับ แล้วก็รองเท้าแบบนี้ รองเท้าคล้ายๆครีโอเลย <laughs> นี่ อันนี้มีปิ่นปักผมด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ มันเป็นปิ่นหรือเป็นกิฟน่าจะเป็นกิฟนะ แต่ว่าเขาแบบว่า มัดเชือกติดไว้กับผมเลยนะครับ ก็น้องๆที่สนใจนะครับ ก็ถามเลยว่าหาซื้อได้ที่ไหนก็หาซื้อได้ที่นี่เลยครับ PONYTHSHOP นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็ราคาได้ในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP หรือถ้าเกิดน้องๆอยากสั่งสินค้านะครับ สั่งได้เลยที่ Line PONYTHSHOP หรือโทร 0613898247 และ 0836374074 วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ